คะ แล้วนางก็ให้บริวาร หามกระชุเสื่อลำแพนเหล่านั้น มาวางไว้แทบพระยุคลบาทของพระราชา ท่ามกลางความสนใจ ของเหล่าข้าราชบริพาร ที่เข้าเฝ้าแน่นขนาดท้องพระโรง ใช่แต่เพียงข้าราชบริพารของพระองค์เท่านั้น ที่ใครจะรู้ว่าเครื่องบรรณาการนั้นน่ะคืออะไร แม้แต่พระเจ้าวิเทหราชเอง ก็ทรงฉงนพระทัย ใคร่ที่จะทรงรู้เช่นกัน ท้าวเธอจึงมีพระดำรัสถามนางว่า อมราเทวี นี่เครื่องบรรณาการอะไรของเจ้าหรือ ท้าวเธอตรัสถามเช่นนั้น ด้วยทรงเข้าพระทัยไปว่า นางน่ะนำบรรณาการมาทูลเกล้าถวาย เพราะประสงค์จะขอให้พระองค์ ทรงอดโทษแด่มโหสถสามีของนาง นางอมราเทวีจึงทูลว่า ข้าแต่สมมุติเทพ ขอพระองค์ได้โปรดทอดพระเนตรเองเถิดเพคะ พระเจ้าวิเทหราช จึงมีรับสั่งให้ราชบุรุษ ช่วยกันแก้กระชุที่หุ้มด้วยเสื่อลำแพนนั้นในทันที ครั้นเสื่อลำแพนถูกเปิดออก ท้าวเธอทอดพระเนตรครั้งแรก ก็ทรงสำคัญว่าเป็นลิงเผือกลิงทโมน ที่ถูกจับมาจากป่า แต่ครั้นทรงพิจารณาดูอีกครั้ง จึงทรงแน่พระทัยว่า นั่นน่ะคงไม่ใช่ใครอื่น นอกเสียจากอาจารย์ทั้งสี่ ครั้นท้าวเธอทอดพระเนตรเช่นนั้นแล้ว ก็ถึงกับทรงนิ่งอึ้ง ดำริในพระทัยว่า นี่มันอะไรกัน เพราะเหตุที่มิทรงทราบต้นสายปลายเหตุมาก่อน ส่วนบรรดาขุนนางและข้าราชบริพารทั้งหลาย แม้ยังอยู่ในระหว่างเข้าเฝ้าต่อหน้าพระที่นั่ง ในท้องพระโรง แต่พอเห็นว่าเป็นอาจารย์ทั้งสี่ ต่างก็พากันหัวเราะครื้นเครง เพราะสุดที่จะกลั้นอารมณ์ขันไว้ได้ ในขณะที่อาจารย์ทั้งสี่นั้น ต่างพากันนั่งก้มหน้า มองดูพื้นท้องพระโรง ด้วยความอัปยศอดสู อับอายขายหน้า มิกล้าเงยหน้ามองดูผู้คน อับจนหนทางแทบอยากจะแทรกแผ่นดินหนี การที่อาจารย์ทั้งสี่ ต้องมาพบกับความอับอายเช่นนี้ ก็เพราะความคิดสกปรกลามกของตนเองโดยแท้ จะไปโทษใครที่ไหนเล่า แม้พวกเขาจะรู้ว่า สิ่งที่ตนทำลงไปนั้นน่ะมันไม่ถูกต้อง แต่มันก็สายเกินไปแล้ว จึงได้แต่ก้มหน้าก้มตายอมรับโชคชะตา รอให้เวลามันผ่านไป การประทุษร้ายบุคคลผู้ไม่ประทุษร้ายตอบนั้น เป็นกรรมหนักส่งผลเร็ว ยิ่งไปประทุษร้ายต่อพระบรมโพธิสัตว์ ผู้ยิ่งด้วยปัญญาแล้ว ก็ย่อมได้รับผลกรรมในปัจจุบัน ไม่ต้องรอชาติหน้าเลย ดังนั้นบุคคล จึงไม่ควรคิดประทุษร้ายใคร สู้อดทนสั่งสมคุณงามความดีของเราเรื่อยไปจะดีกว่า เมื่อความดีส่งผล ชีวิตของเราก็จะค่อยๆเจริญขึ้นไปเอง ส่วนว่าพระราชา เมื่อทรงทราบความจริงทั้งหมดแล้ว พระองค์จะทรงมีพระราชดำรัสอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป